ครับแล้วก็วันนี้ครับก็เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรด้วยนะครับเพราะว่าเรามีคนที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ท่านเป็นเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านคือท่านอุดรชมาเลิกครับเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับสวัสดีครับท่านตพรครับหลักของผมนั้นก็พยายามช่วย
ท่านครับสวัสดีครับผม ครับ
ช่วยให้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 เกิดขึ้นลักษณะที่อาจารย์แนะนำว่าเรามีอกมมีผู้บริหารเกษตรประจำตำบลได้ชวนชักชวนแนะนำลูกหลานของของชาวไร่ชาวนาเรา
ครับ อืม ครับผม
ซึ่งทำเกษตรต่างๆนะฮะ
ครับ
สังเกตว่าในนี้มีแต่ตายายทำลูกหลานก็ไปรับจ้างทำงานอื่นไปหมดแล้ว
ฮะ มี มีแต่ผู้สูงวัยทำนาอยู่นะครับ
ครับไร่นาก็ถูกทอดทิ้งแต่ทำแล้วภูมิปัญญาที่มีอยู่ลูกหลานไม่ไม่ได้สานต่อเลย
ครับผม ครับผม
สุดท้ายก็เป็นที่ดินก็เป็น
ต่อไปนี้ก็จะสูญพันธุ์ที่อาชีพชาวนาแบบนี้ครับผม
ศูนย์พันไป ดังนั้นทางเกษตรผมก็ช่วยเต็มที่เดี๋ยวนี้ก็กลับคืนมาบ้างแล้วนะฮะอาจารย์นะ
ครับ ฮะ เมื่อกี้นี้เห็นท่านเกษตรบอกว่ามีอกม ผมเคยได้ยินเพียงแค่อสมผมแค่ผมเองก็เป็นอสมนะอาศัยเมียกินนะฮะ <laughs> นะครับผมแต่ว่าอสมนี่เราพอรู้กันอกมนี่คืออะไรฮะ
<laughs> ครับ อาจารย์ อกมคืออาสาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านท่าน
อาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านนะฮะ
อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านเขาเป็นคนอาสา
ไม่ใช่ว่าอาศัยเกาะเมียกินไม่ใช่
ไม่ใช่ครับพวกนี้จิตอาสาสาธารณะ
นะฮะอกม ครับ
นะครับ มี สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งคน
สองพัน กว่านี้เฉพาะในอุบลเราด้วย
ในอุบลฮะ
สองพัน กว่าหมู่บ้าน
ใช่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หมู่บ้านที่เป็นการเกษตร ที่เราต้องคัดเลือกเข้ามา
คนเหล่านี้เราคัดคัดเข้ามาหรือว่าเขาสมัครเข้ามาครับ
มาทำหน้าที่ คือผมเรียนอย่างนี้อาจารย์ว่าในพื้นที่นั้นมีอาสาสมัครของกระทรวงเกษตรประมาณสิบห้าอาสาสมัครอาสาพัฒนาที่ดินอาสาประมงปศุสัตว์ตรวจบัญชีอาสาต่างๆทั้งหมดเขาก็มีการประชุมหารือตกลงกัน
อืม โอ้ ครับ อืม
จะเลือกใครเป็นอาสาสมัครเกษตรบ้านเหมือนเขาเป็นประธาน
โอ
เป็น้หัวหน้าคณะในการดูแลกระทรวงเกษตรดังนั้นอาสาสมัครเกษตรนี่เป็นของกระทรวงแต่ว่ากรมส่งเสริมการเกษตรนี่ฐานะเป็นผู้แทนในระดับพื้นที่
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
เราเป็นคนดูแลประสานงานกับแล้วผมก็มองว่าเขามาต้องมาทำในแผนการพัฒนาประสานงานแก้ปัญหาช่วยเหลือ
อืม ครับ ครับ
ก็เลยให้ความสำคัญทางคำว่าเป็นผู้ช่วยเกษตร
อืม
ตำบล
คือจริงๆแล้วเรามีเกษตรตำบลอยู่แล้วแต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ค่อนข้างจะเยอะต้องอาศัยคือภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยโดยอาศัยอกมที่บ้านนี้
ฮ่าฮ่า เยอะ ฮะ ครับ ใช่ฮะ
ครับผมคนเหล่านี้คืออาสาสมัครเข้ามา
มีจิตอาสาอาสาสมัคร
ครับแล้วเราก็คัดเลือกทีนี้อืม
ครับ คือก็เรียนเพิ่มเติมว่าเกษตรตำบล นั้นเรารับผิดชอบ สิบสี่ สิบห้า หมู่บ้านบางท่านก็
ครับ
สองสาม ตำบลคนจำกัดในด้านงบประมาณอะไรต่างดังนั้นก็เอาอาสาสมัครนี้เป็นผู้ช่วย
ครับผม อืม
นะครับดังนั้นเกษตรตำบลนี้ผมไม่ให้เรียกเกษตรตำบลแล้ว ถ้าเป็นเกษตรตำบลทำงานลำบาก
ครับ
ต้องเป็นผู้บริหารการเกษตร
อืม
ฝนแล้งน้ำท่วมภัยพิบัติ
ต้องดูแลได้
จำนำข้าว
ครับ
เขาเป็นตัวแทนหมดนะฮะ
ครับ
ดังนั้นผู้บริหารผมสำคัญแล้วผู้บริหารต้องมีลูกน้องคืออาสาสมัครอาสาสมัครนี่เป็นตัวเป็นตัวตายด้วยกัน
ครับ อืม ครับ
ทำงานตัวแทนพี่น้องตำบลพื้นที่ขาดอะไรเขาจะประสานกัน
ครับ
แล้วมีการประชุมทุกเดือนเหมือนราชการเราแล้วก็มีการรายงาน
อืม อ่าโทษนะแล้วมีค่าตอบแทนให้ไหมครับผม
ครับ ไม่มีพวกนี้จิตอาสาสาธารณะ
จิตอาสาจริงๆเลย
สาธารณะฮะ
เบี้ยเลี้ยงมีไหมฮะเบี้ยเลี้ยง
ไม่มีเลยฮะแต่
ทำงานฟรีเลย
แย่งกันเข้านะฮะ
โอ้โห
แย่งกันนะฮะคือเขาอยากทำบุญหนึ่งจิตอาสาทำบุญ
อืม ครับ
นะครับอันที่สอง คือเขาเป็นตัวอย่างที่ดีอยู่แล้วเขาจะทำแปลงตัวอย่าง
อืม ครับ
เกษตรผมก็ไม่ให้ค่าใช้จ่ายแต่ให้ปัจจัย
อื
ให้สิ่งต่างไปทำเป็นตัวอย่าง
ม ครับผม
มีคุณค่านะฮะ
ครับผม มีความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนในชุมชนด้วยกันนะครับ
ความภาคภูมิใจ ใช่ครับ ครับ
ครับผม ครับ
เขาก็สื่อสารในหมู่บ้านประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบ
อา อืม
นะฮะรับ
ครับผม
ทุกเรื่องทุกราวตรวจสอบน้ำท่วมภัยแล้ง
ครับ
รับรองข้อมูลเป็นตัวแทนเกษตรจังหวัด
อืม ครับ
ผมมีเบอร์ทุกคน
ตำบลหนึ่งนี้จะมีอยู่ประมาณกี่คนครับ?
บ้านละหนึ่งคน
บ้านละ หนึ่งคน
ครับ
ตำบลหนึ่งนี่ สิบสอง หมู่บ้านก็มี สิบสองคน
สิบสองคน
ถ้าเผื่อมี ยี่สิบ หมู่บ้านก็ ยี่สิบ คน
ครับแต่เขามีเขาผมเรียนกับเรียนว่าเขามีอาสาต่างๆอยู่ในเขาอยู่แล้ว
โอ้ ครับผม
อาสาประมงสัตว์แต่เขาเป็นหัวหน้าคณะ
อา ครับผม
ครับ
เอ่อ คนเดียวกันนี่อาจจะเป็นไปได้ไหมว่า จะเป็นทั้ง อกม. เป็นทั้ง อสม. เป็นทั้งทางด้าน ด้านอื่นด้วยนะครับ มีเป็นไปได้ไหมครับผม ทำหน้าที่หลายอย่าง
ตอนนี้เราเราไม่กำจัดสิทธิ์
ครับผม
ขึ้นกับคนนั้นทำงานได้เขาจะรู้ตัวเขาเองนะฮะเขามีการเลือกตั้งกัน
อา ครับผมครับผม อา
ประชุมประชาคมเห็นดีโอเค
โทษนะครับ ตั้งมานานแล้วยังครับ?
สองสามปีแล้วนะฮะดำเนินการมานี้
ครับผม
ได้ผลนะในนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ละทิ้งนะท่านนะ
อืม
จะจะพยายามช่วยเหลือค่าตอบแทน
ครับผม
เหมือนลักษณะอสม
อืม
เราทำงานไม่แตกต่างกันทำงานเยอะด้วย
ถ้าเผื่อถามว่าประชาชนเราได้อะไรจากการที่เรามี อกม. นี่ครับผม
ประชาชนนะฮะ
ประชาชนในพื้นที่เนี่ยครับผม
ผมผมเรียนว่านักบริหารเกษตรเราคนหนึ่งนะฮะรับผิดชอบถึงห้าตำบลออกไม่ไหวหรอกพื้นที่
อา ครับ
อกมเนี่ยเขาจะสื่อสารแทน
เป็นปากเป็นเสียงให้
ปากเป็นเสียงแทนทำแผนปัญหาต่างๆโรคแมลงศัตรูพืชระบาดความต้องการกลุ่มแม่บ้านองค์กรนั้นเขาจะเป็นเชื่อมเป็นแทนเขาเป็นแทนเพราะว่าเกษตรผมนี่ประชุมประจำเดือนจะรับนโยบายจากเกษตรจังหวัดอำเภอแล้วเขาก็ประชุมในพื้นที่
อา ครับ อืม ครับ อืม
ไปคุยกันอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะมีอะไรโทรหาผมมีอะไรบอกกล่าวกัน
ครับ อืม อา
เหมือนกับว่ามีเกษตรอยู่ในพื้นที่เหมือนดังกรมส่งเสริมเกษตรมีมี
อืม เหมือนกับเป็นการแตกตัวของเกษตรตำบลเลยนะครับ
ใช่ ใช่ตามนโยบายว่ากรมส่งเสริมการเกษตรมีคนทั่วทิศเป็นมิตรแท้เกษตรกรนี่ผมพยายามสร้างให้เกิดขึ้น
ครับ อา ครับแสดงว่าชาวบ้านเดือดร้อนอะไรก็ไปบอก อกม. นี้นะครับ
อกมแหละคือเกษตรอุดร
อกม. เองก็เอาข้อมูลจากภาครัฐนี้มาเล่าให้ฟังว่า
อ่ะ
ตอนนี้เจอปัญหาภัยแล้งภัยน้ำท่วมก็มาแชร์ข้อมูลกัน
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ อกมแหละคือตัวแทนผมเลยคือตั้วผมเลย
เหมือนเป็น โอ ครับ พูดกับอกม.
ครับ
เป็นอย่างไรก็เหมือนกับพูดกับท่านเกษตรจังหวัดเลย
ใช่อันเดียวกันเลยฮะ
ขนาดนั้นเลย
ผมได้ซักซ้อมทำความเข้าใจมาแล้วเบอร์ทุกคนผมมีเบอร์ผมเขามีเขาโทรมาเรื่อยครับคุยกัน
ครับผม อ๋อครับ ครับโทษนะครับ แล้วปัญหาในพื้นที่นี่ส่วนใหญ่ที่ อกม. ร้องมาถึงท่านนี่เป็นเรื่องอะไรครับผม?
ก็เป็นเรื่องของความความรู้
อา
ความไม่เข้าใจบางอันนะครับเราก็ต่อไปแก้ไป
ครับผม ครับ
ในเรื่องการแผนพัฒนาบ้างประสานท้องถิ่นท้องที่บ้างเขียนโครงการยังไง
ครับ
จะได้งบอบตอย่างนี้นะฮะก็มีบ้าง
อา ครับผม ครับ
อันนี้ปศุสัตว์โคอะไรไปตายจะยังไงประสานช่วยหน่อย
ครับ
หรือแนะนำวิธีการอะไรต่างๆเราก็จิ
อืมครับ
จวนจุนกันได้ไม่มีปัญหา
ครับเห็นว่าจะมีการจัดงานให้แก่ทางด้าน อกม. ที่ว่านี้ครับ จะจัดเมื่อไหร่ครับผม?
คือก็เรียนว่าเป็นวันเกษตรกร
ใช้ชื่อว่าวันเกษตร
วันเกษตรกรและวันอกม
วันเกษตรกร อ๋อ ครับผมสองวัน
ห้า
ร เป็นวันเดียวกันเลย
สองวัน ครับถ้าบอกวันเกษตรกรเดี๋ยวเดี๋ยวอกมน้อยใจ
ครับผม <laughs> ครับผม
เพราะเพราะก็มีทุกหมู่บ้าน
ครับผม
อันนั้นผมจะเรียนว่าทำไมต้องจัดตรงนี้เพราะว่าทุกปีกระทรวงเกษตรเรานี่จะมีวันพืชมงคล
ฮะ ครับ
ทำพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ที่สนามหลวง
ที่ท้องสนามหลวงปีนี้ผมก็ไปร่วมนะอาจารย์
ครับผม โอ้ครับผม
โอ้ผู้คนมากมายเลย
ครับ
อันหนึ่งนะฮะอกมที่ผมได้ส่งเสริมเขาแล้วนี่
ครับ
สร้างความกำลังใจใช่ไหมคนทำงานต้องต้องให้กำลังใจ
ฮะ ครับ ใช่
อันนั้นเราจะแจกเราจะมีการประกวด
ครับ
ผมไม่ใช่แจกเฉยๆอาจารย์มีการประกวดผมตั้งคณะทำงาน
ครับ ฮะ
โดยคำสั่งผมเองมอบให้ผู้ช่วยทีมงานต่างๆ ไปประกวดตามหลักเกณฑ์วิธีการว่าอกมนี้กติกาได้ดีต้องเป็นยังไงข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
ครับ ครับ
ประกวดมาแล้วอำเภอ หนึ่ง สอง สาม
อืม
ให้ใบประกาศ
ฮะ
นะให้มอบใบประกาศในลงนามว่าสร้างความดีที่หนึ่งสองสามก็ให้มารับวันนั้น
ครับผม
มีทั้งหมดยี่สิบห้าอำเภอก็คูณสาม หนึ่งสอง
ครับ
สามให้มารับบนเวทีนั่นเลยฮะ
ครับ โอ้ เป็นความภาคภูมิใจเลยนะฮะ
ห้านี่คืออกมภาคภูมิใจ
ฮะ
แล้วจะประกวดระดับจังหวัดต่อไปอีกโดยให้ผู้ว่าราชการมอบในโอกาสต่อไป
ครับผม
นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านอุดรชมาเลอร์นะครับ ท่านเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีที่มาร่วมรายการครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
แล้วเราสองคนต้องกราบลาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม